สุดคุ้มค่าถ้าคุณเห็นคลิปนี้นะคะ อยู่กับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ กับ Toyota Vigo สองจุดห้า TRD SPORTIVO ชุดแต่งเดิมโรงงานนะคะ ได้ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ตัวยกสูง สี่ ประตูสีขาวเดิมๆ สภาพสวยราคาไม่ถึง สี่แสนแน่นอนค่ะ เอฟ ซี ใครตามหาใครอยากได้รถ rare item คันนี้นะคะ ไปดูรายละเอียดในคลิปเลย เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ เจอกันที่เดิมค่ะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้น้องจ้าจ๋าเอาใจ เอฟ ซี คนอยากได้รถกระบะที่หายากนะคะสำหรับ Toyota Vigo นะคะ สองจุดห้า TRD SPORTIVO ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะวันนี้นะคะ มาพร้อมปี สองพันสิบสาม นะคะ ได้ สี่ ประตูยกสูงสีขาวคันนี้สวยๆ เท่ๆ ไว้ใช้งานได้เลยนะคะ อ่ะ เอฟ ซี คนไหนอยากได้นะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ คุณลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าแน่นอน วันนี้น้องจ้าจ๋าเอามาเสิร์ฟแล้ว แล้วบอกไว้ก่อนเลยว่าต้องไวนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยมีแค่คันเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับวีโก้ของเรานะคะอ่ามาชมความสวยความเดิมนะคะคันนี้บอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้นะคะเดิมๆเลยนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ ใช้งานมือเดียวนะคะไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะคะ วันนี้จ้าจ๋าเอามาเสิร์ฟและจะพาชมความสวยความเดิมกันเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นตัวชุดแต่ง TRD ที่เป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ว่าลูกค้าคนเดิมเนี่ยหรือว่าเจ้าของเดิมเขาจะมาติดตั้งเพิ่มเติมไม่ใช่นะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นของ standard เลย รับประกันอยู่แล้วนะคะ รถของเราจะไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะอ่าความสวยความเดิมจุดต่อมานะคะ ได้เป็นไฟนะคะ multi-reflector หลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกรอบโคมสีดำนะคะ มาพร้อมกรอบโคมสีดำสวยๆนะคะ ใครไม่ชอบถอดออกได้ค่ะนะคะ ใครไม่ชอบถอดออกได้ แต่ใครอยากได้เดิมๆแบบนี้ก็เอาไปใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะนะคะ กระจังหน้ากระบังลมอยู่สภาพสวยสภาพเดิม แล้วก็จมูกฝากระโปรงนะคะโด่งๆนะคะ เป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นั่นเองนะคะอยากได้คันนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็รีบโทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ เพราะว่าคันนี้สวยจริง ๆนะคะ สวยจริง ๆนะคะ เอฟ ซี ดูจากด้านข้างนะคะ ตัวแก็บด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยทำสีนะคะ เอฟ ซี นะคะ ไม่มีรอยทำสีนะคะ แล้วก็ดูจากซีลยางที่เป็นเดิมๆติดมากับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยหลุดนะคะ เนี่ยสภาพเดิมไม่มีรอยทำสีแน่นอนค่ะ คันนี้ได้สภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ แล้วก็ตัวล้อนี้นะคะ ตัวล้อนี้นะคะจ้าจ๋าจะบอกไว้ก่อนเลยว่าจะได้เป็นในส่วนของตัว TRD เลยนะคะ เป็นโลโก้แท้นะคะ แล้วเป็นสี two-tone นะคะ ลายสปอร์ตสีเงินเมทัลลิกตัดกับสีดำนะคะ มาพร้อมสกรูหกรูนะคะโฉมนี้จะได้ดิสหน้าดัมหลังนะคะ ในส่วนตัวของดอกยางนะคะ จะได้ยางปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นะคะเนี่ยดอกยางลึกๆหนาๆนะคะดอกยางแน่นๆอยู่เลยนะคะสภาพใต้ซุ้มล้อเดิมๆนะคะแก็บนะคะตัวน็อตรายละเอียดต่างๆของตัวโช้คก็สภาพเดิมทั้งหมดเลยนะคะสภาพใหม่มากๆนะคะสภาพเดิมจริงๆคันนี้นะคะสุดคุ้มค่าค่ะ เอฟ ซี ในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะในส่วนของด้านข้างตัวกระจกมองข้างนะคะก็จะได้เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วค่ะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะด้านข้างนะคะไม่มีการแตกนะคะสภาพเดิมๆน้องจ้าจ๋าจะให้ชมนะคะแล้วก็โลโก้นะคะคำว่า Hilux วี เอ็น Turbo นะคะสภาพสวยๆนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว ที่เปิดประตูนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะทั้งสี่บานนะคะตัวนี้ติดให้ลูกค้าไปเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วพร้อมใช้งานนะคะในส่วนของความเดิมนะคะ เนี่ยนะคะบันไดทางขึ้นไม่มีรอยเบียดนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะสภาพสมบูรณ์แบบนะคะยังเดิมๆนะคะคันนี้เดี๋ยวน้องจ้าจ๋าจะพาลูกค้าไปชมภายในแล้วเราก็ค่อยดูด้านข้างของตัวรถนะคะมาชมความสวยความเดิมนะคะเนี่ยนะคะสภาพเดิมๆนะคะภายในนะคะของเขานะคะจะได้ในส่วนของเป็นเบาะผ้านะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะพร้อมปักโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี นะคะเป็นของเดิมๆเลยนะคะ เอฟ ซี สภาพสวยมากๆนะคะ ดูนะคะสภาพสวยเดิมๆนะคะสังเกตเลยนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้นะคะ นั่งนิ่มมากนะคะเพราะว่าสภาพเบาะไม่ขาดนะคะสภาพเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะคะตรงนี้เป็นของเดิมแล้วก็ปักโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี เป็นได้นะคะอย่างดีเลยแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เอฟ ซี ให้ดูความสวยนะคะสภาพรถคันนี้ไม่ช้ำนะคะพวงมาลัยนะคะจะเป็นลายหินสีดำนะคะคล้ายๆพวงมาลัยของตัว Fortuner เนี่ยคะแต่ว่าโฉมนี้เนี่ยเขาเป็นชุดพิเศษจริงๆนะคะโดยเฉพาะชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะคะแล้วก็หน้าจอตรงกลางนะคะสังเกตเลยนะคะตรงหน้ากากนะคะตัวเครื่องเล่นมัลติมีเดียเนี่ยนะคะเราสามารถ เห็นได้เลยว่ามันจะ เดียวกันสอดคล้องกันกับตัวพวงมาลัยนะคะและเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะเสียบสาย ยู แอล เอ็กซ์ ได้นะ เอฟ ซี ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เสียบนะคะ ยู เอส บี หรือว่าเสียบอ่าแฟลชไดรฟ์ได้เลยนะคะฟังเพลงมัลติมีเดียตามที่ชื่นชอบแล้วหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอนะคะเป็นของแท้โรงงานนะคะมาพร้อมแถบสีส้มซึ่งเป็นของเดิมๆจริงๆเป็นเฉพาะรุ่นเลยนะคะรุ่นนี้ไม่ได้มาไม่ได้ว่ามาติดเพิ่มเติมนะคะแต่เป็นของมาจากโรงงานเลยนะคะแอร์อนาล็อกแอร์เย็นๆเลยสตาร์ทปุ๊บแอร์เย็นปั๊บนะคะโฉมนี้นะคะแล้วก็มาดูในส่วนของความสวยนะคะตรงคอนโซลด้านหน้าลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าจะไม่มีรอยถลอกจะไม่มีรอยชำรุดแตกหักสูญหายนะคะตรงนี้ลูกค้าตรวจสอบได้เลยนะคะ อ่ะจุดต่อมาค่ะนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed นะคะ เอฟ ซี นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดลูกค้าเห็นความสวยความเดิมนะคะแม้กระทั่งคอนโซลเกียร์ยังไม่มีรอยถลอกรอยขีดรอยข่วนเลยนะคะหัวเกียร์นะคะเป็นสีดำเย็บด้วยด้ายตะเข็บสีส้มนะคะเป็นโลโก้เฉพาะของตัว ที อาร์ ดี นะอ่ะภายในสวยๆนะคะ headroom สะอาดสะอ้านค่ะนะคะ เอฟ ซี คนไหนอยากได้นะคะอยากได้พอดีเลยตัว ที อาร์ ดี ผมหามานานแล้วยังไม่ได้แล้วผมอยากได้เกียร์ออโต้โทรหาน้องจ้าจ๋าด่วนๆรีบนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องตากล้องนะคะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะไมล์คันนี้นะคะไมล์แท้ไมล์เดิมโอ้โหสดชื่นนะคะแอร์เย็นดีมากเลยนะคะไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะคะและคันนี้เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวจริงๆนะคะมหาเพชรยนต์เป็นลำดับที่สองนะคะก็ใครที่สนใจก็โทรทักเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะดูแผงประตูกันไหมเนาะแผงประตูนะคะน็อตคานเสา A เสา B นะน็อตคานเสา A เสา B เอฟ ซี ดูชัดๆเลยนะคะจะไม่มีรอยทำสีไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะสภาพเห็นเดิมๆได้เลยค่ะ เอฟ ซี นะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะรอยถอดจริงๆนะคะสภาพน็อตยังใหม่อยู่เลยและแผงประตูโฉมนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีครีม นะคะกลิบนะคะใหม่ค่ะสภาพใหม่มากนะคะคันนี้ไม่ช้ำแน่นอนค่ะ เอฟ ซี สภาพคันนี้ไม่ช้ำนะคะโดยเฉพาะนะคะเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะ เอฟ ซี รถคันนี้จะเป็นรถคันแรกหรือคันที่สองหรือคันที่สามของท่านผู้ชมที่อยู่ตอนนี้นะคะรีบตัดสินใจนะคะเพราะว่าคุ้มแน่นอนปัญหาจุกจิกกวนใจไม่ค่อยมีแล้วก็ดูแลทำความสะอาดรักษาดีนะคะคันนี้นะอ่ะมานั่งนะคะสามคนสี่คนนั่งได้ไหมสี่คนนั่งได้แต่ว่าจะแออัดนิดนึงนะคะแต่เบาะนุ่มมากนะคะจ้าจ๋าบอกเลยว่าเป็นเบาะที่นุ่มมากแล้วเป็นของที่ไม่เหมือนรุ่นตัวธรรมดาเพราะว่าเป็นตัว ที อาร์ ดี นะคะอู้ headroom สะอาดสะอ้านนะคะ เอฟ ซี ระบบไฟระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะคะตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเราคัดสรรรถให้ลูกค้าแล้วนะคะอ่ะมาดูในส่วนของน็อตประตูนะคะตรงนี้นะน็อตประตู นะอันนี้ประตูด้านหลังค่ะ เอฟ ซี ทั้งสี่บานจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยนะคะอ่ะสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้จ้าจ๋า มา present มารีวิวให้แล้วนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะคันนี้ยังไม่ติดจองวันนี้นะคะน้องจ้าจ๋ารีวิวไว้เลยนะวันนี้นะคะใครสนใจนะคะก็เข้ามาชมได้นะคะเดี๋ยวน้องจ้าจ๋าจะพาไปชมในส่วนของด้านข้างตัวแคสซีฝั่งขวานะแคสซีฝั่งขวาลูกค้านะคะตัวเลขตัวถังนะคะไม่มีการทำสีใหม่แน่นอนสภาพแคสซีเดิมทางเส้นค่ะเดิมทางเส้นสังเกตจากตัวน็อตที่ยึดกับตัวกับโครงกระบะได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างเรื่องแหนบนะคะรายละเอียดต่างๆนะตรงนี้จ้าจ๋าสามารถตรวจสอบได้เพราะว่ารถของเราเดิมคัดให้ลูกค้าแล้วนะคะเนี่ยล้อแม็กสวยๆเลยนะคะสภาพเด็ดจริงๆนะคะมาพร้อมสติกเกอร์ด้านข้างคำว่า ที อาร์ ดี ค่ะ กรอบไฟด้านหน้าให้สีดำไม่พอนะคะ ด้านหลังก็ติดมาให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเท่ความสวยนะคะให้นะคะเป็นสีดำนะคะ คล้ายๆตัว B นะคะ คล้ายๆตัว B นะแต่คมแท้คมเดิมแน่นอนค่ะคันนี้สวยสุดคุ้มนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะโฉมนี้นะคะ แต่ยังไม่มีกล้องเพราะว่าน้องเป็นตัวปี สองพันสิบสาม นะคะ โลโก้ Vigo Champ อยู่ชัดเหมือนเดิม Hilux ตัว E TRD SPORTIVO นะคะ Toyota โลโก้ที่เปิดฝาท้ายโครเมียมนะคะ หรือรวมไปถึงนะคะบันไดทางขึ้นเนี่ยสภาพเดิมๆเลยนะคะ เป็นบันไดของแท้เลยจากโรงงานเลยค่ะ เอฟ ซี มาดูในส่วนของสะโพกซ้ายสะโพกขวากันบ้าง หรือว่าตัว liner นะคะ เอฟ ซี สภาพสวยนะคะ สภาพไม่ช้ำนี่คือรถที่เพชรยนต์นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวน็อตเนี่ยจะไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยถลอกของตัวประแจมาขันเลยนะคะ เน้นความสวยความเดิมค่ะ ระบบไฟฟ้าระบบแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีให้นะคะ มีในส่วนของ warranty ร้านให้อยู่แล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะ ถ้าอยากได้รถคันนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามานะคะ หาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ด่วนๆนะคะ แล้วก็จะพามาชมเครื่องยนต์นะคะ ตอนนี้น้องจ้าจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่ค่ะ เอฟ ซี นะ จะพากันมาชมนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เสียงเครื่องยนต์กันเลยนะวันนี้นะคะ เอาใจท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็คนที่อยากได้ตัว TRD จริงๆเลยนะคะ วันนี้อ่ะมาดูนะคะ เครื่องยนต์สวยมาก เครื่องยนต์นิ่งมากเลยนะ ตอนนี้น้องจะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่ นะคะ อ่ะ ปึ๊บน่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นตัว ดี โฟร์ ดี นะคะเนี่ยลูกค้านี่เครื่องยนต์ไมล์แสนเจ็ดนะคะ สังเกตเลยว่าเจ้าของเดิมเขารักรถเขาดูแลรถดีนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ไม่มีรอยสนิม ไม่มีรอยอ่าเปลี่ยนเครื่องนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมมากนะ ไม่มีรอยแกะเลยนะ เอฟ ซี นะคะฉนวนกันความร้อนอยู่สภาพสมบูรณ์แบบ นี่รถใช้งานผ่านไป สิบ ปีนะคะ เฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นนิดๆนะคะ เครื่องยนต์เดิมเนี่ยฟังเสียงเครื่องยนต์เลย นะคะ สายพาน timing เปลี่ยนให้แล้วนะคะ เอฟ ซี คันนี้ สายพาน timing เปลี่ยนให้แล้วนะ แล้วก็ดูในส่วนของตัวนะคะ แกะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ แล้วก็ตัวแผ่นเพจ แผ่นเพจอยู่สภาพเดิมค่ะ อยู่สภาพเดิมทั้งหมดเลยนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถลอกค่ะ เอฟ ซี ดูชัดๆเลยนะ มาดูรถตัวจริงกับน้องจ้าจ๋าได้ที่เพชรยนต์นะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวจ้าจ๋าพาชมนะคะ มา test รถได้เลยคานหน้าเดิมทั้งเส้นค่ะ ไม่ต้องกลัวรถของเราไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ สภาพสวยจริงค่ะ คันนี้สวยจริง ๆนะคะ สวยตรงปกแน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะคะ รับประกัน warranty นะคะ เรื่องโครงสร้างนะคะ เรื่องไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่กอไม้ไม่กลับสีไม่เปลี่ยนเล่มเล่มไม่ชำรุดสูญหายเล่มไม่เต็มนะคะ สโลแกนวันนี้มาครบนะคะ ตอนนี้นะคะของน้องจ๊ะจ๋าขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่าณตอนนี้ขณะนี้นะคะ Toyota Vigo สองจุดห้า เกียร์ออโต้มีแค่คันเดียวแล้วได้คันนี้เลยนะคะถ้าใครเห็นชื่นชอบนะคะสอบถามกันมาก่อนเลยว่ารถคันนี้ติดจองหรือยังนะคะถ้ายังไม่ติดจองจองล็อกรถเข้ามาได้เลยเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจัดการจัดไฟแนนซ์ให้นะคะรายได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่ายๆแบบไม่ต้องดาวเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะออกได้ทุกอาชีพลูกค้าที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะหรือดูอยู่ในปริมณฑลในกรุงเทพนะคะก็สามารถเช่าซื้อรถกับเพชรยนต์ได้นะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะตรงนี้มีบริการส่งรถสไลด์ให้ค่ะ เอฟ ซี นะคะออกได้ทุกอาชีพขอย้ำออกได้ทุกอาชีพนะคะรีบๆโทรเข้ามาหาความคุ้มค่าให้กับตัวเองได้รถสภาพดีๆนะคะเครื่องแน่นๆสภาพเดิมๆไม่ย้อมแมวขายนะคะวันนี้บอกเลยนะคะจริงใจแน่นอนเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดเบอร์โทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าหรือให้ไว้ด้านล่างนะคะวันนี้เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสให้นะคะจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ